Honda Civic FC มือ 2 สีแดงแจ่มๆเลยนะครับ คันนี้เป็นตัว 1.8 EL นะ รถปี 2018 นะครับ สะสมประสบการณ์วิ่งไปแล้วเนี่ย 64,000 กว่าโลเท่านั้นเอง ไมล์ยังน้อยอยู่เลย ยังใช้งานได้อีกนานนะฮะ เปิดราคาไปที่ 689,000 บาท 689,000 บาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลย ผ่อนเริ่มต้นเนี่ยเพียงเดือนละ 11,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะวางเงินดาวน์เนี่ยก็เดี๋ยวจะคำนวณ rate ผ่อนให้ใหม่ได้นะครับ ก็ add ไลน์หรือว่าจะโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับ สภาพเดิมๆสีเดิมๆ ใครที่กำลังหารุ่นนี้อยู่เนี่ยบอกได้เลยว่าคันนี้ไม่ทำให้ผิดหวังนะฮะออกรถง่ายครับ เงื่อนไขไม่ได้ซับซ้อนอะไร จัดเต็มฟรีดาวน์อยู่แล้วนะฮะเครดิตดี เอกสารครบ เช็คไฟแนนซ์เนี่ย3 ชั่วโมงก็รู้เรื่องละนะครับ มาชมรถกันก่อน อยู่เส้นกาญจนาฝั่งบางแคนี่เองนะ โทรหาจ่าได้เลย 097 298 9415 097 298 9415 หรือ 087 596 9346 087 596 9346 มาชมรถกันก่อน หากถูกใจยังไงเนี่ย เดี๋ยวให้กุ๊กไก่จัดดีลพิเศษให้นะครับ